สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับพบกับพัตเตอร์ที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์เหมือนเดิมเลยนะครับผมตามแคปชั่นเลยหัวเรื่องของเราวันนี้นะครับ เรามีที่สุดของรถ 2 รุ่นนะครับผมของค่าย Toyota นะครับผมนั่นก็คือ Toyota Fortuner คันนี้นะครับวันนี้พัตเตอร์จะนำทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมมารีวิวกันให้ท่านที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังดูไลฟ์สดอยู่กำลังมองหา Fortuner หรือว่า Toyota CHR นะครับ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรามีเยอะมากนะครับผมต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนหาเยอะมากที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ที่หน้าฟีดของ Facebook ตัวเองด้วยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับบางคนอาจจะเคยเห็นว่า Toyota Fortuner มีตัวปีเก่าด้วยที่เป็นหน้านี้นะครับแต่อันนี้ก็คือเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนกระจังหน้ามาแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากฟรีดาวน์คันนี้นะเราบอกตรงๆนะครับผมบอกก่อนเลยว่าลูกค้าที่มีเครดิตนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ได้นะครับผมก็คือจัดเต็มเลยราคาคันนี้อยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000 เท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานั่นก็คือ 0.99 เท่านั้นพร้อมของแถมนะครับผม 12 รายการนะครับใครอยากทราบว่าของแถมมีอะไรบ้างนะอยากหา Fortuner รุ่นนี้อยู่สีนี้อยู่นะครับ ฝากเบอร์เข้ามาเดี๋ยวพัตเตอร์จะโทรติดต่อกลับไปเดี๋ยวขอรีวิวรถก่อนว่าคันนี้ไม่มีอะไรบ้างนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 แต่ไม่ใช่ตัวขับ 4 นะครับตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนโฉมมาแล้วก็เป็นโฉมที่ คนไทยหลายๆคนนะครับผมหรือว่าคุณผู้ชมกำลังรู้จักกันดีนะครับโฉมนี้เป็นโฉมที่ยอดฮิตกันมากๆนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของเขานะครับภายนอกกระจังหน้าต่างๆที่เป็นโครเมียมโดดเด่นของเขาเนี่ย ตัดกับสีนี้มากๆตัวนี้จะเป็นสีเทาพิเศษนะครับสีเทาพิเศษจากโรงงานเลยมันจะดูแบบว่าเรียบร้อยนะบางทีดูแลทำความสะอาดอะไรค่อนข้างง่ายไฟหน้านะครับผมเขาเป็นไฟแบบ BI Xenon นะครับผมมาพร้อมกับ BI Beam LED นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Daylight นะครับเวลาเราเปิดขับตอนกลางวันก็จะมี Daylight ตรงนี้ไล่ลงมาด้านล่างนะครับผมมีไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนี่ สวยงามนะครับกระจังหน้าของเขาก็คือโดดเด่นอยู่แล้วแหละกับ Toyota Fortuner นะครับผมสีเทาพิเศษเขาจะออกแบบมาตัดกับสีโครเมียมเห็นไหมเขาก็จะดูแบบรถดูสปอร์ตดูทะมัดทะแมนดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ชุดแต่งของเขาในส่วนของล้อเนี่ยจะมีพลาสติกสีดำนะครับไล่ลงมาเลยตั้งแต่ขอบล้อจนถึงด้านข้างจนถึงไล่ไปถึงล้อหลังกับด้านหลังเลยมาพร้อมกับนี่เลย แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับถัดมานะครับมาดูของส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนี้เลยกระจกจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนี่ด้วยรถคันใหญ่ๆแบบนี้เขาเลยต้องออกแบบให้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับบางคนเนี่ยขึ้นมาด้านข้างนะครับเราพกกุญแจอยู่ที่รถเราก็สามารถกดปุ๊บแล้วก็เปิดประตูออกได้เลยนะครับ ด้านข้างจะมีบันไดทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็บันไดที่เป็นรถ SUV เนี่ยที่เขาออกแบบมาใหม่เขาจะไม่ได้ติดกับตัวสเกิร์ตแล้วนะครับ เขาจะติดกับที่คานรถเลย จุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ ฝากระโปรงหลังรวมถึงไฟด้านหลังของ Toyota Fortuner นะครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาคนขับตามท้ายเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากระจัง เขาเรียกว่าด้านหลังเนี่ยที่เป็นโครเมียมของเขาเนี่ยจะมีเขียนเลยว่า Fortuner แล้วก็ไฟท้ายแบบนี้ก็คือเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ สัญลักษณ์เครื่อง 2.8 นะครับ ตัวนี้เป็น 2.8V นะครับผมเครื่อง 2008 นั่นเอง ก็เป็นเครื่องดีเซลนะ Fortuner เนี่ยจริงๆมีตัวเบนซินด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้ก็คือเป็นเครื่องดีเซล เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึง ด้านหลังก็เป็นประตู ไฟฟ้าแล้วนะครับผมของ Fortuner ดูในกล้องไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ เม็ดสีต่างๆนะครับยังอยู่ครบหมดนะครับรอยอาร์คนี่คือแบบว่าคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้จอดตากแดดเลยนะนี่คือสภาพเดิมๆนะถามว่ามีรอยไหมเนี่ยมันมีรอยเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกลูกค้าก่อนว่าคันนี้มันเป็นรถยนต์มือสองเนาะแต่คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เวลาปิดฝาท้ายเราก็กดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้ามีอะไรเข้าไปขัดเป็นแขนเราหรือมือเราเนี่ยฝาท้ายเขาก็จะหยุดทำงานแล้วก็เด้งกลับไปที่เดิมนะอันนี้เราก็ลองทดสอบให้เปิดปิดให้ดูนะครับผม นี่เลยนะครับผมภายในนะครับ สวยงามมากๆ ปุ่มสตาร์ทนะครับคันนี้เป็น push start แล้วนะครับ นี่ก็สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เบาะก็ฝั่งคนขับนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าถ้าฝั่งซ้ายก็ยังเป็นเบาะแบบ manual อยู่นะครับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะอ่ะตากล้อง pan มาที่แผงแดชบอร์ดด้านหน้านิดนึงนะครับกับ Toyota Fortuner คันนี้นะก็ต่างจากตัวก่อนค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยมี Paddle Shift มาให้เล่นด้วยนะครับหน้าปัด เข็มไมล์ต่างๆ หน้าจอแสดง มอนิเตอร์เนี่ยก็เป็นดิจิตอลหมดนะครับผมที่สำคัญก็เป็นภาษาไทยด้วย พูดถึงหน้าจอต่อบ้างนะครับ อันนี้คือหน้าจอที่มีมาให้นะครับ ก็เป็น touch screen ด้วย นี่นะครับผมมาพร้อมกับ Navigator นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงก็เป็น touch screen หมดเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัด touch screen นะครับสามารถมากดเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยปรับตรงพวงมาลัยได้นะอ่ะถัดลงมานะครับผมหน้าจอ passenger airbag นะครับว่าทำงานหรือไม่ทำงานก็จะแสดงผลตรงนี้นี่คือ on นี่คือทำงานอยู่นะครับถัดลงมาก็จะเป็นแอร์นะครับเพิ่มลดอุณหภูมิเนี่ยตามสไตล์ Toyota เลย Toyota ปีใหม่ๆจะใช้ไฟสีฟ้าแบบนี้ทั้งหมดนะครับเป็นดิจิตอลแบบนี้นะครับ temp อุณหภูมิเราสามารถมาเลื่อนปรับตรงนี้ได้นะครับปุ่มต่างๆจะอยู่ในซ้ายมือของเราทั้งหมด เวลาเราใช้งานเนี่ยทำให้รู้สึกว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานนะเวลาเราเอื้อมมือซ้ายมาเนี่ยเราก็มากดปุ่มต่างๆ อันนี้ได้นะครับคันนี้ขับง่ายแน่นอนนะครับผมที่สำคัญนะครับราคา 899,000 บาท เวลาคุณขับไปต่างจังหวัดเนี่ย บางทีเนี่ยคุณอาจจะเทียบกับตัวเครื่อง2ที่ไม่ใช่เครื่อง 2.8 ก็เป็นเครื่อง 2.4 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าขับทางไกลอะไรอย่างเงี้ยการใช้งานมันอาจจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าขนาดเครื่องใหญ่กว่านะครับถัดลงมานะครับปุ่ม พวกการลื่นการถลายก็มีมาให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราขับเร็วหรือขับโหมดแบบสปอร์ตไปเลยเนี่ยปุ่มนี้จะหยุดทำงานทันทีนะ แต่ว่าที่ ในตัวเครื่องเนี่ย standard ของเครื่องเขาเซตมาให้ปุ่มนี้พวกนี้ทำงานกันอยู่แล้วนะครับผม USB ต่างๆนะครับ ที่วางแก้วนงแก้วน้ำเกียร์ ตามสไตล์ Toyota เลยแบบขั้นบันไดนี่ ถ้าคุณอยากเล่นเกียร์ manual นะครับ ก็บวกลบได้นะครับผมหน้าจอก็แสดงผลด้านหน้านะครับ ว่าเราเกียร์อะไรอยู่นะถัดมานะครับ คนจะสงสัยว่าไอ Eco Mode กับ Power Mode เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ถ้าคุณกดโหมด Eco นะครับผมในรถยนต์หรือรถเก๋ง SUV ของ Toyota เนี่ยระบบทุกอย่างนะครับผมมันจะรู้สึกว่า down ลงนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่น คุณรู้สึกว่าบางทีคุณเปิดแอร์แรงเลย แล้วคุณมากดโหมด Eco เนี่ย มันจะ drop การทำงานของแต่ละโหมดต่างๆนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ และการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยลดลงทำให้คุณขับขี่ได้อย่างประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าคุณกดโหมด power แน่นอนนะครับผมลดแรงนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆ ก็คือทำงานหนักขึ้นไปด้วยนะครับผมอัตราการกินน้ำมันของเขาก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก 2 โหมด หรือถ้าจะปิดโหมดก็ได้ก็กดซ้ำที่เดิม ก็เป็นโหมด normal ธรรมดาที่เซตมากับตัวรถนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เขามีมาให้บน Toyota Fortuner คันนี้นะครับผม Toyota Fortuner เนี่ยให้วัสดุที่ค่อนข้างแบบ ก็โอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในที่วางแขนหรือข้อศอกด้านซ้ายเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเป็นหนังนะครับ ด้านขวาเขาก็จะเป็นหนังเหมือนกันทำให้เวลาเราวางหรือว่าเราวางแขนอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราจะขับรถอย่างเงี้ย ทำให้แบบเราไม่เจ็บศอก เบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นหนังแบบนี้เลยนะครับ เบาะใหม่ตึงๆ ถัดมาด้านบนนิดนึงที่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับ แผงด้านบนเนี่ยเขาจะออกแบบมาจริงๆ ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้แหละ มันเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟ 3 ดวงเนี่ยเขาเป็น LED แบบนี้ 3 ดวงเลย สีขาวนะครับผมก็ ตรงเนี้ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าเขาทำมาเป็นแบบให้สวยงามเพิ่มความสปอร์ตเป็นแนวๆของ Fortuner เนาะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นนะครับผมสามารถเอาใส่แว่นเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยนะครับผมส่วนของด้านหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่ารถขนาดใหญ่ขนาดนี้อย่าง SUV ของค่าย Toyota เนี่ยจะไม่มีแอร์หลังนะครับผมทุกที่นั่งนะครับมีแอร์มาให้แล้วนี่เลย ตามสไตล์รถ SUV นะครับผมด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับ บอกเลยว่านั่งและสบายมาก แต่ว่าอาจจะลำบากตอนขึ้นนิดนึงเพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสูงนะครับ การยืดขานะครับข้างหน้าจริงๆเนี่ยพัตเตอร์เนี่ยบอกคนขับที่พัตเตอร์นั่งเมื่อกี้ปรับลงมาสุดแล้วนะเกือบสุดนะนี่ก็ยังคนนั่งข้างหลังก็ยังรู้สึกว่านั่งได้นะครับแต่ว่าเขาจะมี legroom ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีให้สอดเท้าเข้าไปด้านล่างด้วยทำให้เวลานั่งเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบเนี่ยจะนั่งแบบเอนก็ได้นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมมาพร้อมกับตัวชาร์จนะครับถึง 2 จุดด้วยกัน นี่เขาจะมีตัวชาร์จด้านนี้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะใช้เป็น Universal นะครับผมเสียบกับตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เลยนะตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้วสามารถวางแก้วได้แบบนี้เลย2อันถ้าไม่ใช้เราก็ ดันเก็บนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะหลังนะครับจะเก็บลักษณะนี้นะครับเพื่อให้เวลาบางทีเนี่ยเราจุของเนี่ยมันจุได้มากยิ่งขึ้นถ้ารถที่ออกแบบมาให้แบนเนี่ย ให้พับเก็บแบบพับเฉยๆเนี่ยเท่ากับว่ามันจะสูญเสียพื้นที่เก็บของไปนะครับผมอันนี้ก็พับด้านข้างอย่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะข้างหลังก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับไม่เหมือนกับ SUV บางรุ่นนะอาจจะมีที่ชาร์จแบตแค่ช่วงตอนกลางนะครับมีที่ชาร์จแบตแต่ข้างหลังไม่มีแต่ Fortuner มีนะครับคันนี้ก็คือครบเครื่องเลยนะอ่ะเดี๋ยว พาไปดูข้างนอกอีกทีหนึ่งว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับผมคันนี้สีเทาพิเศษนะครับเครื่อง 2.8 ตัว V เป็นดีเซลนะครับปี 2015 หลายคนสงสัยปี 2015 เปลี่ยนโฉมแล้วใช่ไหมคันนี้เป็นปลายปี 2015 เขาก็จะเปลี่ยนโฉมเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับเป็นเครื่อง 2.8 ขับ 2 สีเทาพิเศษรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับใครอยากเป็นเจ้าของก็มาเลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะมีแบบนี้นะครับมีอีกหลายคันนะไม่ว่าจะปี 10 11 12 13 14 15 คือเรามีทุกรุ่นทุกสีนะครับอยากให้มาเป็นเจ้าของกันใครหา Fortuner อยู่ไม่ควรพลาดเลยโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเนี่ยยังไงพัตเตอร์ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรถยนต์มือสองนะครับใครที่อยากออกรถยนต์มือสองนะครับนึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราโชว์รูมของเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับกรุงเทพมหานครถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ search Google เลยหรือโทรหาพัตเตอร์ได้เลยนะครับเบอร์พัตเตอร์จะทิ้งไว้ข้างบนแคปชั่นนี้เนาะ สุดท้ายแล้วนะครับผมฝากไว้ด้วยกับ YouTube Channel นะครับพิมพ์เข้าใน YouTube เลยกฤษฎากู๊ดคาร์คุณจะได้แบบรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่พัตเตอร์ไลฟ์สดไปเซลล์ท่านอื่นๆไลฟ์สดกันไว้นะครับผมทางทีมงานตัดต่อของเราก็จะตัดต่อคลิปวิดีโอหลายๆคลิปนะครับลงไปให้ท่านได้ดูกันว่าโชว์รูมของเรานะครับมีรถรุ่นไหนขายบ้างรถรุ่นนี้ขับยังไงภายในเป็นยังไงนะครับผมมีคลิปวิดีโอมากมายเลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆมากมายเลยที่เราผลิตออกมานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพัตเตอร์ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับที่ดูพัตเตอร์จนจบไลฟ์สดนี้นะยังไงติดตามกันใหม่นะครับในช่วงไลฟ์สดหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ